สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เป็นสัตว์เลือดอุ่น สามารถควบคุมอุณหภูมิให้คงที่ได้ แม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อุณหภูมิสูงหรือต่ำกว่าอุณหภูมิร่างกาย เป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการสูง จึงเรียกว่า สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เราสามารถแบ่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมตามลักษณะของการออกลูกและเลี้ยงลูกได้สามกลุ่ม ได้แก่ กลุ่มที่หนึ่ง สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ พวกนี้จะวางไข่เหมือนสัตว์ปีกและสัตว์เลื้อยคลาน โดยมีเปลือกแข็งหุ้ม พบว่ามีเพียงสองชนิดเท่านั้น คือ ตุ่นปากเป็ด และตัวกินมด ซึ่งเป็นสัตว์พบเฉพาะในออสเตรเลียและนิวกินีเท่านั้น ภายหลังตัวอ่อนจะออกจากไข่แล้วกินนมจากแม่เพื่อเจริญเติบโตต่อไป กลุ่มที่สอง มีถุงหรือกระเป๋าบริเวณหน้าท้อง พวกนี้จะมีถุงบริเวณหน้าท้องไว้สำหรับเลี้ยงดูตัวอ่อนซึ่งมีขนาดเล็กมาก เพราะมดลูกของสัตว์กลุ่มนี้ยังไม่พัฒนาดีนัก จึงให้ลูกเจริญเติบโตภายในมดลูกได้เพียงระยะสั้นๆ แล้วต้องให้ตัวอ่อนมาเจริญอยู่ภายในถุงบริเวณหน้าท้อง ได้แก่ จิงโจ้ หมีโคล่า และวอลลาบี ซึ่งพบเฉพาะในประเทศออสเตรเลียเท่านั้น และกลุ่มที่สาม กลุ่มที่มีรก พวกนี้จะมีมดลูกที่พัฒนาดี โดยมีการสร้างรกเชื่อมระหว่างถุงหุ้มตัวอ่อนกับผนังมดลูกของแม่ ใช้สำหรับแลกเปลี่ยนสารต่างๆ ระหว่างแม่กับตัวอ่อน รวมทั้งอาหารต่างๆ จากแม่ก็จะส่งไปยังตัวอ่อน เพื่อให้เจริญเติบโตภายในมดลูก โดยผ่านทางรก ตัวอ่อนจะเจริญอยู่ภายในมดลูกของแม่จนสมบูรณ์เต็มที่ จึงคลอดออกมาและดูดกินน้ำนมจากแม่อีกระยะหนึ่ง จนโตพอที่จะดำรงชีวิตได้เอง สัตว์พวกนี้ได้แก่ คน ช้าง ม้า วัว สุนัข หมู สิงโต เสือ และหมี